ไปให้พวกเธอไปปิ้งหมูนะมาไปทั่วขึ้นมาครับ กราบสวยๆ เด็กวัด สวยแบบเขาชอบ
จะบวชแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ชอบให้ สวยดีแล้วคนนี้กราบพ่อหลวง พ่อหลวงพ่อหลวง
เกิน โอ้โหมีมุก โอ้โห
คุณแม่
สวัสดีค่ะ
คน ไม่ต้องไปอ้อนมากเออ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ก่อน อีกคนนะ สวัสดีนี่ก่อนสวัสดีก่อนดิ
อ่ะไปทำหน้าที่ครับ
ไป
ไปรถนี้ไป
ไปบิณฑบาตก่อน
ไปรถนี้ไปที่นั่นใช่ไหม
เปิดได้จ้ะ
ไม่ได้
เป็นไง
มันล็อกอยู่ไปเปิดทางนู้นดิ ไปปลดล็อกมัน รอแป๊บนึงลูก รอสักครู่ ใจเย็น ก่อนปิดก่อน
เอาเดี๋ยว ไม่ดูเนี่ย
มันจะขึ้นรถครับ
เราไปปิ้งหมู
ไปค่ะเนี่ยกำลังไป
ไปปิ้งหมูแล้วก็ ไปขอเอาอะไรเพิ่มไหม ครบหมดไหมจะเอาอะไรก็บอก
ค่ะ เจอกัน เอาบุญ เอาบุญ
เอามันมาฝากครับ
สาธุค่ะยิ้มหวานๆ
นี่เลยว่ะ